กอกนะคะ เมื่อกี้เมื่อกี้นะคะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนนกกอกนะคะ
เอ่อ แม่ออฟก็
มีอะไรพี่แอน
น่าจะเป็น
โอ้โห
ตรงเขี้ยวขององค์ปู่นะคะ
ส่วนโอ้
เดี๋ยวนะ จากตะกี้เราก็ได้ทำการเปลี่ยนพาน
พาน
เพราะว่าเอ่อพานด้านนอกค่อนข้างที่จะไอ้นี่ เดี๋ยวเราจะใส่พานแล้วก็เอา
ขึ้นไว้
เอาขึ้นที่สูง
ใช่
รอลุงมารับ
อันนี้น่าจะเป็น
รอลุงป้ามารับนะคะ
ส่วนเขี้ยวนะพี่แอน
ใช่ค่ะ น่าจะเป็นส่วนเขี้ยว
โอ้ นี่ใครใครเป็นคนเจอคะนี่
ไม่เอา
แม่ออฟเป็นคนเจอเป็น
แม่ออฟ
แม่
โอ
คนแรก
ออฟเป็นคนเจ้อ
ที่แรกแม่ออฟยังไม่รู้ว่าเป็นส่วนเขี้ยวของอ่าองค์ปู่ก็เลยบอกว่าโอ๊ย
อืม
ค่อยได้แล้วเนี่ย อืมค่อยได้แล้วสิ่งนี้ค่อยจะเอาไปไว้ที่บ้านไร่ภูหลวงเป็นที่
อ๋อ
ไปบูชา
ระลึก อืมไป
แล้วแล้วมัน
เนาะ
บูชา
เป็นส่วนแบบ
แต่ทีนี้ก็เลยพูดกันว่าเอ้าสิ่งนี้ที่ลุงหาอยู่
เหรอ
อ๋อ
ใช่ส่วนนี้อ่ะ
อ๋อ
ก็เลยว่าโอ้เป็นส่วนที่ลุงตามหาตั้งนานแต่หาไม่เจอ
โอ้แม่ออฟ
แสดงแสดงว่า
คุณคุณลุง
อ้าว แสดงว่าเขี้ยวเขี้ยวแก
เจอที่แรกเลยเลยนะ
อันนี้มันหล่นตั้งนานแล้วคะ
ใช่ มันหล่นตั้งแต่วันนั้นแหละ
วันที่ขน
อื
อืม
ย้าย
ม
ส่วนนี้นะแต่มันก็
เพราะว่าเราเราก็ยังไม่ได้เข้ามาเคลียร์พื้นที่เนาะเราก็เพิ่งเคลียร์วันนี้ก็เลยเพิ่งเจอนะคะ
ใช่
จริงๆถ้าเราเข้าวันนั้นอะแต่มันก็วันนั้นก็อาจจะ
ไม่ถ้าเข้าไปก็คงจะไม่เจอ เพราะว่ามัน
มัน
มีเอ่อ
วุ่นวายเนาะมัน
มันยังมัน
มัน
มัน
วุ่นวาย
มัน
สับสน
อยู่
มันหลุดตั้งแต่เราออกเหล็กออกออกออกเหล็กแล้ว
อืม
อ๋อ
วันที่
ทำเหล็ก
ตั้งแต่
ช่าง
ทำเหล็กอืม
ตั้งแต่
ตั้งแต่
เอ็ด
ตั้งแต่เรา
ทำเหล็ก
งาน
ทำอันนี้แล้ว
แล้วเหรอ
จ้ะ
เออเราที่ทำ
อ้าวแล้วลุงโอ้เหมือนท่านไม่อยากให้เจอหรือเปล่า
อืม แสดง แสดงว่า
ไม่มันไม่
ย่ามัน
เราก็นะ
ถ้าถ้าหลุดตั้งแต่วันนั้นก็ต้องหาแล้วสิ
ความความรู้สึกนี้เหมือนกับว่า คือลุงเคยบอกว่าอยากให้นำเอ่ออะไรที่อยู่รอบๆตัวองค์ปู่เนี่ยเอาออกไปก่อน เพราะว่ามันยากต่อการทำงาน
อ
อืม
ืม
สงสัยเนี่ย คนที่เก็บรวมกันเนี่ยเขาคงเก็บเก็บเก็บไปแล้วก็ไปวางตรงนั้นเลย
เลยไม่ได้ดู
อ๋
อืม
คือคือใครไม่รู้ไม่สังเกตคือพยายามเก็บแล้วก็เอาออกไป
อ
เพราะว่าเราเริ่มทำงานมันต้องมันต้องคือเอาออกหมด
อืม
เราก็รีบ
ในละแวกนั้น
ใช่
อื
ด้วยรีบด้วย
ใช่ลุงก็รีบด้วย
มอืมอืมอืม
ก็เลยไม่ทัน
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
สังเกตว่าส่วน
ต้องทำงานแข่ง
ไม่ได้ทัน
นี้เป็นส่วน
เวลา
สังเกต
ไหน
ใช่
อ๋อ
ก็เก็บรวมๆกันไป
แล้วทีนี้พอพอเราได้เก็บทีละลูกเพราะว่าต้องเอากลับไปใส่หลุมเหมือนเดิมใช่ไหมหลุมตอหม้ออ่ะ
อือหือ ค่ะ
ค่ะ
มันก็เลยทำให้เราสังเกตเห็นว่า เนี่ย
มัน
ส่วนเนี้ยที่มันบิ่นออกไปเนี่ย
อืม
<laughs> มันหล่นอยู่ตรงนี้
อ
อ
เออ
ืม
ืมอ๋อ
ดีแล้วล่ะที่มันไม่หล่นไปที่เยอะมันมันอ่ยู่
ใช
ค่ะ
รวมๆกันอยู่นะก็เลยเห็นได้ก็ถือว่าโชคดีนะก็เป็นบุญของแม่ออฟด้วย
ปูเอาปู
ใช
ที่
่
อืม
ที่ได้เห็นส่วน
ไม่ออฟได้เห็น
อืมเป็นคนเจอเนาะ
นี้อะไรอย่างเงี้ยใช่
เป็นคน
ใช่
มันเจอ
ได้เห็นนะคะ
ใช่
ก็ปู่ปู่ก็หาส่วนที่หายไปนิดหน่อย
อ่ะ
เห็นแล้ว
<laughs> เจอแล้วนะ
เจอ
เจอ
คะ
แล้วนั่นเอง
แล้ว
อยู่นี่นะคะทุกคนมาแล้วนะคะ แม่ออฟเป็นคนเจอ นะคะ โอ้
แม่ออฟเจอทีแรกก็เจออะไรนะคะกล้อง
อัศจรรย์มาก หืมมีขากล้องด้วยเหร
ค่ะก็
มีอะไรนะคะกล้องหรือ
อย่า
ไอ้ขาขาตั้งวัดระดับของช่างตั้ม
ว่าอะไรของ
ขาตั้งวัด
อ๋อ
ใช่ <laughs>
ขาตั้งวัดระดับของช่างตั้ง
เอาเราเจอแล้วไม่เอาว่าเราเจอทองคำมา
<laughs> มันมันเป็นสีทองเหรอ
แม่ออฟก็ไม่รู้นะ
ไม่แค่ก็พูดกันเล่นเฉย
เมื่อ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 แม่ออฟเห็นที่แรกแม่ออฟก็ไม่รู้นะว่าเป็น
เป็นส่วน
อ่า
ๆมัน
นี้
อ่าเป็นส่วนนี้แม่ออฟก็ไม่รู้นะนี่ค่อยเจอแล้ว
เป็นส่วนไหน
มันมันสวย
สวย
มัน
มัน
เขา
สวยไว้
สวย
เออ
อ่าแล้วอันนี้มันสวยด้วยมันไม่เหมือนอันนี้ด้วยมันนี้มันสวยกว่าเพื่อน
อืม เออแกก็เลยอยากเก็บไว้
แล้วทีนี้คิดไปคิดมารู้หรือว่า
จะเป็น
ไม่ใช่ขององค์ปู่เหรอนี่เดี๋ยวนี้เขาแย้งมาบอกว่าลุงตามหาอยู่นะสิ่งหนึ่งมันอันหนึ่ง
<laughs> อืม อืม
อันนี้เหรอ <laughs> ยังได้รู้โอ
โอ้้
อันคือสิ่งนี้ที่ลุงตามหา
ก็เลยได้เจ๊ก
อืมนี่เราก็จะเอา
แล้ว
สิ่งนี้นะคะที่ลุงตามหาตั้งนาน
เก็บไว้นะคะ ไว้ที่สูงเนาะ เอาใส่พานไว้
ก็ แม่ออฟเป็นคนได้เจอนะทุกคน
เดี๋ยวนะ ตรงนี้ก็
ช่างพง
หลุดออกไป
กับด่วน
จะบินไปนิด
น่าจะเป็นตอน
พ่อตา
นึง
หล่นเนาะหล่นลง
ใช่เพราะว่ามันนิดนึง
ไปถ่ายพ่อตาช่างพง
อืม
บอกว่า
จะจะจะว่ายังไงนะช่างพงกลับด่วนพ่อตาเรียกแล้วเหรอ
ครับผมพ่อตากลับบ้านด่วน
ก็
เออ
พบแล้วนะคะทุกคน
รีบเลยใช่ไหม
อ่าโอเค
ฟันเขาเรียกว่าฟันไหม
ช่างพงพ่อตา
เขี้ยว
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 ที่กลับบ้านด่วน
เพราะอยู่ตรง
เรียกว่าเขี้ยว เขี้ยวองค์ปู่
พ่อตารีบ
เขี้ยวเนาะ
อืม
อืม
อ่า
เพิ่งเคย เป็นความโชคดีของแม่ออฟเนาะ
ไปนะคะ
ใช่
ได้เจอนะคะแล้วก็
ที่ได้เจอ
แล้วก็เป็นความโชคดีของอ่าลุงด้วยเพราะว่า
อ่าหาตั้งนานเนาะ
เราก็ได้พบชิ้นส่วนที่หายไปเนาะ
ใช่
อืมส่วนนี้นะคะ
ตามหาตั้งนานไม่เจอ
เอาไปเอาเอาไปที่โคกหนองนาเลยบ้านเนี่ยบ้าน
เพราะเป็นชิ้นที่เล็กมาก <laughs> ถ้าเราไม่
จริงถ้า
บ้าน
เคลียร์พื้นที่ตรงนั้นเราก็ไม่เห็นนะ
ใช่ ใช่
ถ้าไปอยู่ถ้าไปอยู่ตรงนั้นอะ
บ้านตาชาญน่ะอ๋อเอาไปที่
รวมรวมกับ
จะเล็กมาก
เลย
ชิ้นอื่นใช่
เลยนะ
เล็กมากเลย
เล็กเล็กกว่ามือแอนอีก
เอาไปตั้งอยู่
โอ้เอาไป
แล้ว
ที่นู่น
ทางด้านหลังนี่เหรอย่าใช่ไหม
เจอ แต่ถ้าอยู่ตรงนี้ก็
อืม
โอ้ไม่ใช่ด้านหน้านะ
อ่ามันก็มันก็เจอได้มันก็อะไรได้แต่ถ้าไปอยู่ตรงนู้นมัน
ด้านหน้านะ
อ๋อ
มัน
มีเศษปูนมีอะไรเยอะอยู่เหมือนกันใช
ใช่ปนกันเยอะมาก
แล้ว
่
วางตรงหน้าเลยเหรอ
มันรวมๆกันน่ะ
มันก็น่าจะเจอยากเนาะแต่นี่ก็
อืมใช่
เจอแล้ว
ก็เราเก็บกันทีละชิ้นมันก็เลย
โอ้งามแต่ย่า
อ๋อ
เจอเก็บทีละชิ้นทีละชิ้นเนาะเราเก็บออกมาน่ะมันก็เลยเจอกัน
ที่รวมกันน่ะ
ใช่มันอยู่รวมกันเลย
กอง เยอะไหมกองนั้น
เยอะ
โอ้
เยอะมาก
สุดยอด
หาเจอแล้ว
ดีที่ยังเห็นเนาะแม่พี
ใช่ ดีที่ยังเห็น
โอ้โห
อ่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็
ไม่มันอยู่ใน
มีเท่านี้นะ
ก็
ทุ่งนา
คะสวัสดีค่ะ
รอให้ลุงมารับเนาะ
มองสวยเห็นอยู่หน้า
ค่ะเดี๋ยวลุงก็จะมารับนะคะวันนี้
ส่วนเคี่ยว ลุงจะกลับมาวันนี้
แต่เรารูปเต็มได้อยู่
อันนี้เลยล็อกแรกเลย
แต่รูปเต็ม รูปองค์ปู่จะเต็มเลยไหม
บ้านนอกด่านเลยวิ่งเร่งเร่งเด็กไปเลย
เลขเดียวอยู่บ่หรือว่าอันเก่า
อันเก่านะรูปที่ตั้งอยู่นี่นะ
ได้
นั่นเราเป็นเถอะ
มันหลายรอบอะไรรูปนั้นเนาะมันรูปนี้วะ
เอารูปนี้บ่
เออ
เอารูปนี้
มันเป็นตัวค่อยสีตัวแปลกๆนะค่อยแต่งไว้นะ
นะ
แม่พีล่ะแม่พีได้
ฮะ ได้ไง
ชิ้นส่วนกับเขาไหม
อ๋อเราก็เก็บส่วนที่เราเอาไปไว้บูชาอืมแล้วก็เอาไปไว้เพราะว่าเป็นชิ้นส่วนสรีระขององค์ปู่ทุกส่วนเนาะ
อืม
มาอยู่นี่
แต่ชิ้นนี้จะเป็นชิ้นที่สำคัญ
อ้าวโอ้
เออน่ะเบนได้เลย
ทุกส่วนเรา
โอ
อ้าว
ก็ต้องเก็บไว้
้
ก็เก็บตอนที่ยังยังไม่ได้ทำอะไรไง
อืม
ก็ดี
เก็บไว้เนาะ
ก็เอาไว้เป็นที่ระลึก
ใช่ก็จะเอากลับบ้านไปห้อยไว้ที่บ้าน
ไปที่
โอเคครับผมชอบให้หมด
อืม
บูชาที่บ้าน
เราต้องไปหาบ้าง
ที
เรา
แล้วแหละ
ครับให้แอดเบนเจออะไรครับ
อ๋อเยอะ
เราอยากไม่ได้
เจออะไรครับ เอฟ ซี
เรามาดูกัน
เยอะ
นะครับ
นาทีว่าแอดเวนเจออะไร
เออเจออะไร
โอ้ยนี่แหละ
ของดี
ข้อนี้
เจอคิว
เอาก่อนหมายถึงว่าจะเข้าไปทำความสะอาดไงก็เลยเอ็ดเบนก็เลยขออนุญาตเก็บใส่กระเป๋าไว้เลย
อืม
อืม
สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องยาชีกกอกนะคะ
เพราะว่ามันมันยังไม่มีเอ่ออะไรที่ที่ทับถมกันไงคือเป็นส่วนที่
มาดูซิว่าเป็น
ตกหล่นอยู่ที่ในตรงนั้นก็ก็เก็บเลย
อ่าได้
ก็เก็บไว้อันอันนี้เป็น
อะไรก็หินถ้า
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลของแอดเบน
หิน
ใช
นะคะไม่
ถ้าเราบูชาก็เป็น
่
ไม่เป็นไร
ทองคำเหมือนกัน
ใช่
อืม
อืม
เราบูชาอะไรก็ดีหมดเรานับถือเรา
ขอแค่เราเชื่อ
เราให้เราเชื่อ
เชื่อแล้วก็ศรัทธานะ
ใช่อยู่ที่ใจของเราเนาะ
ก็ ในส่วนตรงนี้ก็ไม่ไม่ว่ากันนะของของใครของมันนะคะความเชื่อของของ
ใช่ความเชื่อของส่วนบุคคล
ของเออใช่ในส่วนตรงนี้นะแอดมินก็มีความเชื่อว่าเออสิ่งนี้ถ้าเออนำไปนะคะเก็บรักษานะมันก็จะช่วย
อ่า ก็เป็นของค้ำคูณ
ในเรื่อง เนาะ
ของค้ำของคูณบ้านเรา
เอ่อหนุนนำครอบครัวนะให้อยู่ดีมีสุขอะไรอย่างงี้ทำมา
ก็เป็น สิริมงคลเนาะ
อ่าเป็นสิริมงคลเป็นของค้ำของคูณ
ค้าขายรุ่งเรือง เป็นสิริมงคลอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ในบ้านเรา
ค่ะ
เดี๋ยวเราต้องไปเก็บไว้บ้างแล้ว
<laughs>
เบิร์ดแล้วบอ
รีบไปเก็บนะ
รีบไปเก็บเลย
เพราะว่า
จุเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเอา
รีบรีบเก็บเลย
ไป
จะเอาอันนี้ลงถม
โอเค
เราออกไปดูพี่อ้อข้างหน้า
ใช่
ไป
ร้านกัน
โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะเดี๋ยวเจอกัน
เก็บอยู่เด้อ
เก็บเลย
ใหม่คลิปหน้า
อ่า
เบน
ค่ะสวัสดีค่ะ
เก็บเลยเบน